สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องการเทียบศักราชกับครูตุ้มกันนะคะ นักเรียนรู้หรือไม่ ศักราชที่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรกคืออะไร คำตอบคือพุทธศักราชค่ะ วิธีการเทียบศักราชต่างๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน ในการเปรียบเทียบศักราชจึงมีหลักการดังนี้ค่ะ การเทียบพุทธศักราชเป็นคริสตศักราช ศาสนาพุทธ ระยะห่างของพศและคศ คือ ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี ดังนั้นการเทียบพศให้เป็นคศ ให้นักเรียนลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีค่ะ นักเรียนลองมาสังเกตปฏิทินที่บ้านดูนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด มีระยะห่างกันกี่ปีคะ ให้นักเรียนนำพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย สองพันยี่สิบเอ็ด คำตอบก็คือ ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีค่ะ การเทียบพุทธศักราชเป็นคริสตศักราช ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับพศอะไร ให้นักเรียนนำพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลบด้วยระยะห่าง ห้าร้อยสี่สิบสาม คำตอบก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตรงกับคศใด ให้นักเรียนนำพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลบด้วยระยะห่าง ห้าร้อยสี่สิบสาม คำตอบก็คือ สองพันสิบสอง ค่ะ การเทียบคริสตศักราชเป็นพุทธศักราช หากต้องการทราบว่าคศนี้ตรงกับพศใด ให้นักเรียนบวกด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีค่ะ การเทียบคริสตศักราชเป็นพุทธศักราชตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ คศ สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงกับพศใด ให้นักเรียนนำคศ สองพันยี่สิบเอ็ด บวกด้วยระยะห่าง ห้าร้อยสี่สิบสาม คำตอบก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีค่ะ การเทียบคริสตศักราชเป็นพุทธศักราชตัวอย่างที่สองนะคะ คศ สองพัน ตรงกับพศใด ให้นักเรียนนำคศ สองพัน ระยะห่าง บวกด้วยระยะห่าง ห้าร้อยสี่สิบสาม คำตอบก็คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ กับการเรียนเรื่องเทียบศักราชในวันนี้ หวังว่านักเรียนคงได้รับความรู้กันนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ